Yummy Ann Channel.
สวัสดีค่ะ เจอกันกับ Yummy Ann channel อีกแล้วเด้อค่ะ มื้อนี้มีแนวแซ่บมากินปั่นพี่น้องเบิงอีกแล้วจ้ะ แกงเห็ดเผาะจ้ะ ควันหุยหุยเลยเห็นอยู่บ่ในกล้องเห็นบ่อืมนัวบักคัก เห็ดเผาะอืมข้าวเหนียวจ้ะ ข้าวเหนียวร้อนๆได้เห็ดเผาะมาโลละสามร้อยโลละสามร้อยจ้ะอ่อนเด้บ่แม่นเห็ดอันเขาเจ้าเก็บมาใหม่ๆเลยบ่แม่นอันข้ามปีข้ามชาติเด้ออืมเนี่ยฟังเสียงเด้อมาโอ้ยแซ่บอืมแกงใส่หยังเนี่ยอย่างบักเขือแบบบักขามผักอีเลิศผักอีตูแม่แกงจ้าแอมไม่ได้แกงคุณยายแกงให้นะคะเพราะว่าแกงมาแกงเห็ดไม่เป็นอืมมาเลยค่ะมาเด้อก็จะบอกว่าขอบคุณนะคะสำหรับคนที่เริ่มติดตามแอนแล้วจ้ะก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนรักอย่างเป็นทางการแล้วถือว่าเป็นผู้สนับสนุนแล้วที่รักและเอ็นดูเนาะถึงเข้ามาติดตามกันใช่ไหมคะก็ขอบคุณมากเลยอยากให้ติดตามกันไปนานๆนะคะเดี๋ยวจะมีเมนูอย่างแซ่บๆโอ้ยรถกระไหลเนาะมุมนี้ถ่ายจากมุมหน้าบ้านค่ะ <laughs> เสียงรถหลายๆถ่ายช่วงเช้าพร้อมหิวข้าวข้าวเช้าไปตลาดช่วงนึงไปเจอโลละเจ็ดร้อยเว้ยบ่กล้าซื้อน้ำไผ่เด้อไม่กล้าซื้อแล้วดำๆเหมือนเอามาคลุกทรายอ่ะเหมือนเห็ดเผาะเก่านะที่เขาเจ้าอัดคลิปอันเคยมีคลิปหนึ่งหนึ่งดังอยู่ช่วงหนึ่งคิดตัว <laughs> เห็ดเผาะข้ามปีข้ามชาตินะเรามาคลุกทรายขายไหมต้องดูดีๆนะจ๊ะอืม อืม อืม คนขี่รถไกลไปไกลมากก็เหลียวเบิง บ่อายเด้ล่ะ <laughs> คนกินข้าวอายหยัง บ่อายดอกบ่คันอายบ่อัดคลิปปานนี้ดอก อย่าไปอายนะจ๊ะ ถ้าจะอายก็บ่ได้เงิน แม่นบ่พี่น้อง <laughs> แซ่บ เลิศหลาย เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ เดี๋ยวสิมากินยำบันเบิง ก็ฝากติดตามเลยเด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย